เราไปเห็นข้าวที่เหลือจากกระบวนการผลิตของเกษตรกร ก็เลยคิดที่จะเอามาเพิ่มมูลค่า แล้วก็ด้วยคุณแม่เขาเป็นเบาหวาน
ครับ
มา 30 กว่าปี
อ๋อครับ
ค่ะเราก็เลยคิดว่าจะมีผลิตภัณฑ์อะไรที่ช่วยดูแลสุขภาพทั้งในครอบครัวเรา แล้วก็สำหรับคนอื่นๆที่ต้องการดูแลรักษาสุขภาพด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเอาตัวข้าวหักอะค่ะมาพัฒนาเป็น
ครับ
gluten free พาสต้า
โอ้โห คุณผู้ชมครับต้องบอกฮะว่ามาเชียงรายทั้งทีเนี่ยเจอธุรกิจที่น่าสนใจเพียบเลยนะครับ และตอนนี้ครับมาแล้วเรียบร้อยฮะกับสัญญาณแจ้งเตือนพิกัดชี้เป้าธุรกิจ SME สุดปัง โดยธนาคารออมสินนั่นเองนะครับ และเป็นธุรกิจที่ได้เข้าร่วมโครงการ GSB Step and Boost Up กับธนาคารออมสินด้วยครับ และก็เป็นธุรกิจที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมประกวดสุดยอด GSB Change Maker ปี 2022 ครับ ธุรกิจนี้จะเป็นธุรกิจอะไรและเราจะต้องไปที่ไหน และจะปังขนาดไหนตามผมมาเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับคุณปาริชาติแล้วนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ผลิตภัณฑ์ของเราครับคุณปาริชาติแบ่งปันให้เพื่อนๆหน่อยของเราคืออะไรแล้วก็มีจุดเด่นตรงไหนบ้างครับ
ค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ของเชียงรายออร์แกนิคเฮ้าส์นะคะ เราก็จะมีเป็น
ครับ
gluten free พาสต้า
อืมครับ
เป็นเส้นพาสต้าค่ะ ที่ทำจากข้าวหอมมะลิอินทรีย์กับข้าวหอมนิลอินทรีย์
ครับ
โดยเราเอาตัวข้าวหักอะค่ะ ที่ได้จากกลุ่มเกษตรกรผู้ผลิตข้าว
ครับ
ซึ่งไอ้ตัวนี้มันเป็นข้าวที่ไม่ค่อยมีมูลค่า ก็เลยขอกลุ่มเกษตรกรเอามาเพื่อพัฒนาเป็นเส้น
อืม
แล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับเกษตรกร
และทีนี้เรามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมีพาสต้าที่เป็นเส้นสดแล้วก็เส้นแห้งนะคะ พาสต้าเส้นสดจะมีทั้งหมดตอนนี้คือ 3 สูตร
ครับ
ค่ะ สูตรแรกก็คือจะเป็นข้าวหอมมะลิ 100% เลยค่ะ จะมีความหอมความนุ่มแล้วก็จะได้กลิ่นอโรมาของใบเตย
และถัดมาคือสีเขียวเลย
ค่ะสูตรที่ 2 สีเขียว อันนี้ก็คือจะเป็นข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ของภาคอีสาน
ครับ ครับ
มาผสมกับราชินีผักแห่งล้านนา ก็คือผักเชียงดา
อืม
กลายมาเป็นเส้นพาสต้าสีออกเขียวอ่อนๆตัวนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นสูตรที่3อะค่ะ
นะฮะ ครับ
สูตรที่3นี้ก็คือจะเป็นกะเพรามารวมกับข้าวหอมนิลอินทรีย์ก็กลายเป็นเส้นสูตรที่3
มีทั้งหมด3แบบ
ใช่ค่ะ
นะฮะเป็นยังไงมายังไงฮะเรามาทำเส้นพาสต้าได้
จริงๆเกิดจากเราไปเห็นข้าวที่เหลือจากกระบวนการผลิตของเกษตรกร ค่ะ ก็เลยคิดที่จะเอามาเพิ่มมูลค่า แล้วก็ด้วยที่บ้านเนี่ยคุณแม่เขาเป็นเบาหวาน
ครับ
มา 30 กว่าปี
อ๋
ค่ะเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะมีผลิตภัณฑ์อะไรที่ช่วยดูแลสุขภาพทั้งในครอบครัวเราแล้วก็คนอื่นๆที่ต้องการดูแลรักษาสุขภาพด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็พัฒนาตัวเส้นพาสต้าตัวนี้ขึ้นมาปรากฏว่าผลตอบรับเนี่ยดีมากเลยเพราะว่าทุกคนก็จะชื่นชอบในเรื่องของความหอมของเส้นแล้วก็ความนุ่มของเส้น
อืม ครับ เรื่องของการตลาดที่เราทำยังไงให้สินค้าของเราเป็นที่รู้จักให้คนแบบรู้สึกว่าได้มาลิ้มลองแล้วก็ติดใจอย่างงี้
ค่ะ ค่ะเรามีทั้งตลาดที่เป็นออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์
ครับ
ออฟไลน์เนี่ยลูกค้าก็คือจะเป็นร้านอาหารซึ่งเป็นร้านอาหารสุขภาพ
อืม ครับ
นอกจากนั้นก็จะเป็นกลุ่มคนที่แพ้กลูเตนเลยค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะอันนี้เป็นลูกค้าทั้งต่างจังหวัดก็คือส่วนใหญ่จะเป็นกรุงเทพ
ครับ
แล้วก็ในเชียงรายอีกส่วนหนึ่งก็คือเรามีตลาดที่เป็นออนไลน์อะค่ะก็คือ
ครับ
Shopee Lazada พวกอีคอมเมิร์ซทั้งหลายอะค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับผมก็ไม่เคยดูมาก่อนนะครับว่าวิธีการทำพาสต้าเนี่ยเขาเริ่มต้นทำกันยังไงวันนี้โชว์ให้ดูได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะ
ได้นะ
ยินดีเลยค่ะ
โอเคครับโรงงานอยู่ตรงไหนครับโรงผลิต
อยู่ด้านนี้ค่ะ
เอาตรงนี้ใช่ไหมครับโอเคไม่งั้นเดี๋ยวให้คุณปริชาตินำไปเลยนะครับผมโอเคครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับมาถึงขั้นตอนการทำเส้นพาสต้ากันบ้างดีกว่านะฮะตอนนี้เราจะเริ่มยังไงกันบ้างฮะให้แนะนำเลยครับ
ค่ะก็จะเตรียมแป้งแล้วก็เอาแป้งข้าวหอมมะลิอินทรีย์อะค่ะเอามาทำการตีแป้งพร้อมกับส่วนผสม
ครับผม
ค่ะก่อนที่เราจะไปทำเป็นเส้นพาสต้าค่ะ
แล้วอย่างนี้ต้องประมาณเท่าไหร่นะถึงจะนำบรรจุภัณฑ์ได้
อันนี้ก็ปกติ1แพ็กเกจเนี่ยน้ำหนักเส้นพาสต้าจะอยู่ที่250กรัม
250 กรัม
ค่ะก็จะประมาณ4แถว
โอ้โห
ถึงจะได้1กล่อง
โอ้
ค่ะ
แต่ดูจากกระบวนการทำวิธีการทำแล้วนี่ก็ถือว่าใส่ใจแล้วก็มีรายละเอียดเยอะมากนะฮะรวมถึงความแบบต้อง4แถวอะคุณผู้ชมฮะจากที่เราเห็นเนี่ยหนึ่งแถวนี่ก็ได้เท่านี้เอง
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะฮะโอ้โหครึ่งก้อนด้วยนะ
ครึ่งก้อน
ไม่ธรรมดานะฮะ คุณผู้ชมครับคุณปริชาติเนี่ยเป็นอีกหนึ่งท่านนะฮะที่ได้เข้าร่วมโครงการ GSB Step and Boost Up กับธนาคารออมสินนะฮะแล้วก็รวมถึง GSB Change Maker ปี 2022 ด้วยนะฮะเป็นยังไงบ้างฮะได้ประโยชน์ยังไงกับโครงการนี้บ้างครับ
ใช่ ก็ได้ความรู้อะค่ะได้ความรู้แล้วก็ประสบการณ์จาก
ครับ
ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ที่ปรึกษาที่ได้ให้ความรู้กับผู้ประกอบการในการพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์
ได้มุมไหนบ้างฮะไหนลองแบบว่าแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับรู้หน่อย
ค่ะอย่างเชียงรายออร์แกนิคเฮ้าส์เนี่ยเรามีพาสต้าที่เป็นเส้นแห้ง
ครับ อืม
ที่ได้จากงานวิจัยแต่ว่าเรายังไม่ได้ทำในเรื่องของ packaging
ครับ
ค่ะทางโครงการก็ได้ช่วยสนับสนุน ทีมที่ปรึกษาว่าควรจะออก packaging รูปแบบไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่ให้มันได้มาตรฐาน
ทีนี้เรื่องของเงินทุนในการทำธุรกิจตรงนี้นะฮะแบ่งปันเพื่อนๆหน่อยเราเริ่มยังไงแบบไหนแล้วก็ใช้ทุนเท่าไหร่ตอนแรกครับ
ค่ะ ค่ะตอนแรกนี่ก็คือใช้ทุนจากงานวิจัยส่วนหนึ่งแล้วก็ใช้ทุนส่วนตัว
ครับ
ก็ใช้เงินในการซื้อวัสดุอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือค่ะ
ครับ
สำหรับทำตัวเส้นพาสต้าเนี่ยก็ประมาณ 50,000 บาท
อืมครับ
ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยก็ได้ทุนสนับสนุนจากทางธนาคารออมสินในเรื่องของการพัฒนาตัวบรรจุภัณฑ์
ครับ
แล้วก็นอกจากนั้นทางธนาคารเองเนี่ยก็ยังมีสินเชื่อธุรกิจและ SME
ครับ
ที่พร้อมที่จะช่วยเหลือตัวผู้ประกอบการในการพัฒนาการผลิตแล้วก็ในตัวผลิตภัณฑ์ด้วยค่ะ
อืมนะฮะต้องบอกว่าเรื่องของเงินทุนนี่แหละเนาะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆหลายท่านอยากจะทำธุรกิจนะครับแต่ว่าขาดเรื่องของเงินทุนนะฮะสบายใจได้เลยนะครับเพราะว่าธนาคารออมสินครับผมพร้อมสนับสนุนผู้ประกอบการ
ค่ะ
SME และ SME Startup นะครับเพื่อยกระดับมาตรฐานธุรกิจ SME ไทยสู่มาตรฐานสากลนั่นเองนะฮะจะได้ปังๆกันทั่วหน้านะอย่างคุณปริชาติเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพี่ปริชาติมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
แหม แบ่งปันสิ่งดีๆให้เราในวันนี้นะคุณผู้ชมครับ EP ต่อไปนะฮะกับชี้เป้าธุรกิจ SME สุดปังโดยธนาคารออมสินจะพาไปที่ไหนเจอธุรกิจอะไร และจะปังขนาดไหนติดตามให้ดีนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม